รับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับครับมื้อนี้แอดเดินทางมานะครับ หาปู่ฤาษีนะครับพี่น้อง FC หลังหวยลาวพัฒนาแตกเนาะครับเนาะ ครับหวยลาวพัฒนาแตกก็แตกคักแตกเนี่ยพี่น้อง FC ครับ พี่น้องเฮา ผู้ใดได้เบิ่งได้ชมนะครับคลิปที่แล้วนะครับ ของปู่นะครับ ปู่ให้มาแค่3คู่นะครับพี่น้อง FC เลขวิ่ง0ตัวเดียวนะครับ แต่ชุดจับคู่นะครับ ปู่ให้17นะครับ1767แล้วก็95นะครับพี่น้องซี่ ครับปู่ให้เอาหลัก ร้อยเป็น0นะครับเนาะ ครับถ้าจับวิ่งกันดีๆนะครับ05 09ก็ได้นะพี่น้องซี่ ครับมีโอกาสก็สิแตกทั้งบนทั้งล่าง ครับรอบนี้เดินทางมา เอาตัวเลขให้พี่น้อง FC เฮานะครับด่วนๆเลยนะครับเนาะ ยังพันได้รอถึงวันจันทร์มาตามเลยพี่น้อง FC ครับซ้ำปู่ อยู่ในช่วงระยะสิเข้าพรรษาเนาะพี่น้อง FC เฮาก็เลยมาตามก่อนเนาะครับเนาะ ครับมาตามก่อนปู่สิเข้าพรรษานะครับพี่น้อง FC เอาเพื่อบางที่นะครับรอบนี้อาจจะแตก อีกนะครับเนาะเป็นแนวทางให้พี่น้องเฮา ครับมื้อนี้ก็เดินทางมา ถึงวังจอกหลอกแล้วพี่น้อง FC ครับ มาถึงวังจอกหลอกนะครับ ปู่อยู่เนาะครับเนาะ เอาพี่น้องซี่เขาไปหาปู่นำกันนะครับ ครับเดินทางมากับ พ่อแต้มกับบ่าวแหลมนะครับ เอารอบที่แล้ว
เนี่ยหลายหลายเทื่อติ
นะ
บ่าวแหลมก็บ่ได้ติดตามพ่อแต้มก็บ่ได้ติดตาม
เนาะ
บ่าวแหลมเดี๋ยวสิเอาไปโซ่ให้เบิ่งเด้อ
อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง FC ครับผม
ครับครับสวัสดีครับเด้อ
ปู่โซ่ให้เบิ่ง
ครับผม
เปิดได้ไปล่ะทางปะ พระแต้ม
ยัง
ปู่นี่ครับผลงานรอบที่แล้วเนาะเอาให้พ่อแต้มส้มเนี่ยพ่อแต้ม
ไหม จำบ่ได้ละ
บ่ได้มาตามนำกับบ่าวแหลมเข้าคักบ่บ่าวแหลม
ครับ เอาให้พี่น้อง FC ว่าแหลมเบิ้งน้ำแน่บัดนี้ อ่ะนี่เด้อพี่น้องครับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะครับ
อ่า นี่
เลขกะ17ตรงๆเลยพี่น้อง
โอ้ยตรงๆเลยบ่าวแหลม
ครับตรงๆเลย17นะครับเนาะปู
วิ่งศูนย์นี่นะ
วิ่งศูนย์ตัวเดียว
วิ่ง 0ครับเลขออก 50 นะครับเนาะ
ปู่ให้วิ่งศูนย์ตัวเดียว
ครับ05ครับ
1767
ถ้าจับวิ่งกันอยู่ในสุดแถวใต้
05 17เลขครับ
แตกทั้งบนทั้งล่าง
095 โอ้เขาทั้งหมดทั้งลัง
ครับ
ครับ
โอ้บ่ธรรมดาครับอ่ะพี่น้อง FC เขามาแล้วกดติดตามไว้เด้อครับ
เห็นนะ
ครับ
ผม
บาทนี้งวดติดตามงวดต่อไป
ครับ
ครับ
นะ ปิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ
พิภู ชยา
อิมินา
อิมินาสัก
สกาเรนะ
สกาเรนะ ตังสัง
ตังสัง
สัง
ฆัง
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 อภิปูชยามะ
อภิปูสยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ
สวากขาโต
สวากขาโตภควตาธัมโม
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต
สุปฏิปันโน ภควโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สังฆังนามาม
สังฆังนะมามิ
ิ สาธุสาธุสาธุ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
นะโม ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุปู่เอ้ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์เทพไทยเทพาอารักษ์ทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาคุ้มครอง ลูกหลานทุกผู้ทุกคน ที่ได้เดินทางมาวันนี้ มาจากบ้านนาดีจากบ้าน
หัวหนองยาง
หัวหนองยาง
บ้านสะงวย
บ้านสางงวย
บ้านสะงวยเนอปอดแต้มบ่าวแหลม เจนาดี ก็ได้มาถึงที่ วังจอกหลอกซึ่งวันนี้เป็นวันดีวันเข้าพรรษา วันเทวดา วันมนุษย์อินพรหม โยมยักษ์ยักษาคนทันนาคครุฑ ทั่วจักรวาลทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน จะได้จำศีลภาวนาตั้งสัจจะแม้แต่มามนุษย์ก็ต้องมีสัจจะ จะทำประการใดสิ่งใด ก็ต้องมีสัจจะ ดังนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดของศาสนาพุทธ ที่เราได้นับถือเคารพสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่งเป็นวันตรัสรู้ปรินิพพานวันสำเร็จ วันนี้เป็นวันครบ องค์ของพระพุทธเจ้า ที่ได้ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วนั้น บัดนี้เราชาวพุทธทั้งหลาย คำว่าชาวพุทธนี่มันสำคัญ ตีความหมายมันถูก ก็ไม่ได้ อธิบายอะไรไปมากมายก่ายกอง ขอให้ตั้งจิตอย่างเดียว เอาจิตเป็นที่ตั้ง จิตมั่นคง ให้กำหนดจิตทำดีทำชั่วทำบุญทำบาป ก็รู้จักก็เอาจิตเป็นที่ตั้ง จะทำอะไรถ้าจิต ทำได้ดังนั้นก็จึงจะสำเร็จ ตามความประสงค์ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ขอให้ ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่ฟังอยู่ขณะนี้ ก็ขอให้มีจิต อันที่บริสุทธิ์เนอะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจิตบริสุทธิ์เช่นไร ก็ย่อมจะเข้าใจกันดี เสื้อผ้าสะอาดก็แปลว่าเสื้อผ้าบริสุทธิ์ กาย ขาวสะอาดก็ว่าบริสุทธิ์ ใจนี่อยู่ข้างในก็ให้บริสุทธิ์จึงเป็นใจดี ดังนั้น ในพรรษานี้ก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจที่ดีที่งาม ดังนั้นเราก็จะสำเร็จ ตามความปรารถนาของเรา ทุกท่านทุกคน ขอเอาบุญกุศลเป็นที่ตั้ง ใครทำมากได้มากใครทำน้อยได้น้อย แล้วแต่เจตนาแล้วแต่จิตจะคิดเอา ดังนั้นให้ประกอบคุณงามความดีตามความปรารถนาตามกาลเทศะตามกาลและเวลา ตลอดไปกาลนานเทิน
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุปู พี่น้อง FC วัน
โอ้
เวลา
วันนี้อาจจะพู
ที่ รอคอย มาแล้วนะครับ
ดยาวไปหน่อยนึง ซึ่งดีใจ กว่าจะมาครบรอบของวันนี้ มันไม่ใช่ธรรมดา
เอาพี่น้อง FC
และเรายังหายใจได้ถึงวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลเป็นอย่างยิ่ง
เบิ้ง ปูให้ดีนะครับพี่น้องซี่
ฟังนะผู้อยู่วัดมานาน ฟังให้ทำความเข้าใจให้ได้ คนเราถืออะไรก็ไม่ดี ต้องมีองค์ธรรมสามประการ เป็นที่ตั้ง สามประการนี่มีอะไรตอบได้บ่
เอา ฟังให้ดีพี่น้อง FC องค์ธรรมสามประการ
ธรรมสามประการ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ถูกต้อง ยึดให้มั่น แล้วก็มีองค์ธรรมอีกประการหนึ่งก็คือองค์ธรรมเหมือนกัน มีสองอย่างองค์ธรรมนั่น มีแค่สองอย่าง อันนี้วันนี้จะพูดเรื่ององค์ธรรมเนอะ
ครับปู่
เพราะมันเป็นวันพระ
ครับ
สองอย่างนี่ก็สิทำดีกับทำชั่วซั่นตั่วปู่
ถูกต้อง อย่าทิ้ง
ครับ
ใจมาเป็นที่หนึ่งละ ฟังให้ดีนะ
ครับ
ใจมาเป็นที่หนึ่ง
ครับ
ต่อมาถ้าใจดีก็จะมีอะไรล่ะ คุณงามความดีสองอย่าง ทำบาปกับทำบุญ จะมีองค์ธรรมอีก3ประการ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างที่ตอบนะ
ครับปู่
อยู่ไหนก็มีได้แม่นบ่
ครับ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ไหนก็มีได้แม่นบ่
ครับนั่งอยู่เรือนก็มีได้
ตรงนี้ก็มีได้นี่
ครับ มีได้ครับ
นี่ แล้วก็ภายใน7วันนะนี่อย่าทิ้ง7วัน7วันจะครบรอบอะไร
ครบรอบ1 อาทิตย์
โม7วันครบรอบอะไรคือมันจะครบรอบวันพระ
<laughs> เอาพี่น้องสิ มาเตรียมแปล
มันจะครบรอบ
ตรงตัวเลย
วันพระ
เออ
อันนั้นมันก็ตรงไป
ครับเอาฟังเบิ่ง
ไปสอบนักธรรมตรีธรรมนวกะบ่ได้หรอก
ฟังเบิ่งซอยกันพี่น้อง FC เอ้ยเอาแปลซอยกัน
โอ้มื้อนี้วันพระใหญ่เนาะ
ครับ
อันนี้พระใหญ่ ครับ
วันนี้เป็นวันพระใหญ่
ครับ
วันนี้มีแต่องค์ศีลองค์ธรรม คนเราถ้าทุกคนที่มาอยู่ถึงวันนี้ได้ก็เพราะว่ามีองค์ศีลองค์ธรรมรักษา บ้านเรือนเคหสถานย่อมจะมีของดีรักษา เข้าใจแล้วเนาะ
ครับผม
ปู่จบได้ยังเนี่ย ได้ละเนาะ
ครับ
เอาขอความสมมุ่งมาตรปรารถนา ตาม วาระ เราได้ถือว่าดีละมาถึงได้วันนี้ สาธุนะ มาเจตนามาวันนี้จะมาบอกให้เอามาบังนี่
ครับ
ครับปู่ครับ
มันจะได้รู้เรื่องไวๆ
ครับปู่ เตรียมกระดาษลง
เอากระดาษมาวางเนี่ย แล้วเตรียมผู้เขียนพร้อมเนอะเขียนให้มันถูก
ผู้เขียนหรือเปล่าครับ
เซียนนาดีเขียนเลย
บ่ เอาให้ลูกหลานเขียน
ครับ
วางไว้ พร้อมยังน่ะ
ครับ
วางบนนี่
ครับวางแล้วปู่
วางอ่ะเขียน ทางนี้ให้มีหนึ่งมีสองมีสาม มีหนึ่งมีสองมีสาม จบไปยัง
ครับ
เขียนยาวลงมาอย่างนี้นะ
ครับครับปู่
มีหนึ่งมีสองมีสาม ตัวนี้มีสอง มีเจ็ดมีเก้า มีอะไรมีสองมีเจ็ดมีเก้า
ครับปู่
แล้วทางนี้จะมี เก้ากับหนึ่ง
ข้างด้านหลังใช่ไหมปู่
ด้านทั้งนี้ที
ครับครับ9กับ1
คือนี่เลขหนึ่งสองสามนี่จะอยู่แถวหลัง
เจ้าหน้านี่
แถวกลางขึ้นมา
ครับปู่279
แถวถัดขึ้นมานี่ จะมี
เก้า เก้ากับหนึ่ง
สองเจ็ดเก้า
ครับ
ครับ
แล้วมาทางนี้จะมาหนึ่งเก้า แล้วมาทางนี้มีศูนย์ตัวเดียวโคโล
เก้ากับหนึ่ง
อืม
เขียนไป
เขียนเป็นปะเนาะ
ครับใส่เก้าใส่หนึ่งนำอีก
1
คือได้ยินว่าเก้ากับหนึ่ง
9 0จังสิบ่ปู่
ศูนย์อยู่ด้านหน้า ด้านหน้าสุด
ครับปู่
ถ้าเรานับด้านนี้ไปมันก็จะมีศูนย์ แล้วก็หนึ่งเก้า นี่บ่ล่ะ แล้วก็สองเจ็ดเก้า
ครับ
บ่บ่
แล้วก็หนึ่งสองสาม
แม่นปู่
วงกลมเบลอเธอเลยสาม
วิ่งสามอ่ะ
วงกลมไม่ได้วิ่งสามเนอะ
เดี๋ยวเอาวงกลมเสือ
วงกลมไว้ สามเบลอเธอเลย
วงใหญ่กว่าตัวลุยตัวนี้
ปู่ครับ
ปูเบิ่งก่อน เอ้าเปิดบ่นี่
เปิดครับ
เปิดอยู่เลย
เปิดเลยครับ
บ่ได้เบิ่งให้
เปิดไป
เปิด
เปิดไปตลอดเลย
เปิดอยู่
อย่าทิ้งคำบอกที่ครั้งแรกนี่เนอะหนึ่งสองสามนี่เนอะอย่าทิ้ง
ครับปู่
อย่าทิ้ง
ลูกหลานเขียนถึงก็ปู่
บ่ถือ โอ้เบิ่งจากฝีมือบ่น่าให้ถือกันนะ
ตรงเป๊ะเลยบ่ถูก
ตรงเป๊ะโอ้แสดงว่าถือเก่งเว้ยเซียนนาดี กันบ่แล้วเขียนนี่บ่ถือ
ตรงอยู่บนปู ตรงเป๊ะอยู่บน
ตรงไม่ถูก
โอ้ถูกบ่ถูก
ตรงไม่ถูก
เขียนถูกอยู่แต่ว่ามันบ่ถูกตามที่จะให้เขียน
ตำแหน่งบ่ถือกัน
อ๋อครับ
เขียนอย่างนี้เนี่ยอ๋อนี่สมมุตินะ
ครับปู
ผู้ใดอีก
ครับปู
โอ้ผู้ใดฮะ สมมุติเนาะสมมุตินะสมมุตินะเขียนอย่างนี้1
ครับสมมติ ครับ
2 3
อ๋อ
3แล้วก็จะอยู่แถวนี้มันจะเป็นอะไรที่บอก279บอก
ครับ
ครับ
2 7 9เชิญข้างในนะ โอ้ วินัย
แม่ล่ะ แม่ไปงานเลี้ยงบอก
บอกนะเมื่อกี้นั่งในเนี่ย
อ้าสวัสดีค่ะแม่
ไหนว่าจะมาแต่ค่ำ
เอ้าหลานชายมาเร็วไข่เวย
มาแล้วคนสวย
ไข่คู่ละพามา
อันนี้เข้าใจป่ะนี่
เอาไว้
ครับปู
บ่าวแหลมเข้าใจไหม
ครับเข้าใจปู
มาใครจะเป็นดาราหน้ากล้องบ้าง เป็นลีลาวดี
ไปทั้งอีกขึ้นเบียดนะลูกนะมานั่งนี่
เอาพี่น้อง FC ครับเบิ่งปูสีโซ่ตัวเลขนะครับเด้อ
อธิษฐานคิดใส่อีกก่อนพี่น้อง ปังๆแม่นๆ ปวดขานั่งดำมาเลย
เก่ง
เอาพี่น้อง FC
เก่งเก่งเก่ง
ปูสี่ตัวใดนะครับ
เก่ง
เอาซูมของให้พี่น้องเขาเบิ่งไกลเนาะครับเนาะ
โอ้ 073นะพี่น้องเด้อตัวเก่ง
เก่ง
แถวเทิงบ่ปู เอาพี่น้อง
นะ
FC
073
073ครับตัวเน้นๆ
ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ลาวพัฒนารอบวันจันทร์ได้อพี่น้อง FC วันที่22นะครับ
เอาปูจับมาอีกเด้อปูเอาไว้ตั้มๆไว้ละปู
ครับ
ไว้นี่โอเคโอ้บาดเอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ
เอาให้แตกอีกเด้อปู
ครับ ให้แตก3ตัวเลยงวดนี้
ครับผลงานรอบที่แล้ว <coughs> ครับผลงานรอบที่แล้วพี่น้อง FC 17 ตรงๆนะครับพี่น้อง FC
จังว่าอย่าทิ้งศูนย์
ครับ
รอบที่
ครับ
เอาแคปหน้าจอครับผม
แล้วเนี่ย
เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้นะพี่น้องเนาะ ขอให้สุขๆมันๆกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผ
สวัสดีครับปู่
ม
ครับครับขอบคุณปู่หลายครับผม
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ผม
ปุยไลครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้
แตกแล้วปู่
มัน แตกแล้วบาทเนี่ยเอาแตกมาเก็บมาเก็บแตกแล้ว
<laughs>